สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้mama jeab จะมาทำความสะอาดห้องครัวสักหน่อยนะคะ พอดีว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้ทำข้าวนะคะ ส่วนมากจะเน้นครัวไทย เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเน้นอาหารเช้าง่ายๆนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปโรงเรียนกันนะคะ อันนี้คือเหรียญรางวัลของเด็กๆนะคะ อันนี้ตีกลอง อันนี้วิ่งนะคะ เด็กๆก็ได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บทุกอย่างเลยนะคะ คุณตา แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าการทำความสะอาดครั้งนี้ เราจะใช้ห้องครัวได้เป็นประโยชน์ไหมคะ อันนี้ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ อันนี้คือเตาเป็นห้องครัวฝรั่งนะคะ ก็ขอเคลียร์ เคลียร์ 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 ไม่มองเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเน้น เน้นทำความสะอาดก่อนนะคะ ความสะอาดเสร็จก็ ก็จะได้ทำกับอาหารได้นะคะ ช่วงหลังนี่ทำแต่ครัวไทยนะคะ ครัวฝรั่งไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็เลยกลายเป็นที่เก็บของ อันนี้มาม่าขอเคลียร์ก่อนนะคะ ทำความสะอาดคลีนก่อนค่ะ คลีนก็ใช้แค่น้ำเปล่านะคะ ทำความสะอาดอันนี้คือกล้อง GoPro นะคะ เอาไว้ถ่ายนะคะ กับเด็กๆ แล้วก็เวลาทำอาหารนะคะ ช่วงนี้นี่เด็กๆก็จะมีกิจกรรมเยอะนะคะ แต่มาม่ายังไม่ค่อยได้ใช้เลย ถ้าเกิดว่าใช้แล้วเสียงเป็นยังไงช่วยบอกกันด้วยนะคะ ว่าเสียงชัดไหมนะคะ อ่า วางไว้ก่อนนะคะ เผื่อใครสนใจไปหาซื้อบ้างนะคะคิดว่าหม่าม้าจะทำช่องmama jeabดีไหมคะ เน้นทำอาหาร ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ถูทุกอย่างทำความสะอาดทุกอย่าง ตู้ด้วย บางทีไม่ค่อยได้ใช้ฝุ่นก็จับ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่างนะคะ อ่างล้างจานนะคะ แล้วก็มีเตานะคะ เตาไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะมาจัด layout ตรงนี้ใหม่นะคะ ให้มันสวยๆนะคะ น่าทำอาหารหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอมามา ทำความสะอาดก่อนนะคะ ตอนนี้ของมันเยอะมากเลย เดี๋ยวมาให้ดูคราบนะคะบางที ทำอาหารแล้ว มันก็จะมีคราบกระเด็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็เช็ด ก็ต้องออกแรงกันหน่อยนะคะ ช่วงหนึ่งที่แบบว่า ไม่ได้ทำครัวไทยนะคะ เพราะว่าซ่อมแซมอยู่ก็มาทำครัวฝรั่งแทน
ทำอะไรอ่ะ
เช็ดเตาค่ะ เช็ดครัวฝรั่งซะหน่อยค่ะคุณยาย ทำความสะอาดนะคะ โอ้ยถึงกับปวดแขน นี่คุณยายเหงื่อแตกมากเลยทำกับข้าว
ดูดูเหมือนลูกพระเลยเนี่ย
มะเขือเทศอ่ะนี่นาเขาจะไปทดลองทำเชื้อราค่ะ อืม ฝั่งนี้มันก็ได้นะคะ
ทำไงเหงื่อไม่ออกก็โอ้นี่ยาอะไร
ไหนคะ ยาป่าป้าหนุ่ม
โอ้ สารพัดเลย
อ่า ป่ามาว่ามันต้องใช้แรงเยอะมากเลยนะเนี่ย กลายเป็นความจริงแล้วเนี่ย ทุกคนดูสิคะ เอี่ยมอ่องไหม ขัดขัดขัดถูถูถู ถูถูขัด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 ถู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 ขัดขัด โอ้ย โอ้ย ถึงก็พอ โอเค เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาถูตรงนี้ทีนะคะ เพราะตรงนี้ก็มีน้ำมันกระเด็นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะคะ อืม เหลืองอ่องออไทย อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้หม่าม้าด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังหม่าม้าจะมาเข้าครัวทำอาหารให้ดูกันนะคะว่าอาหารที่เด็กๆไปทาน ตอนเช้าๆนี่มีอะไรบ้างนะคะ งั้นวันนี้หม่าม้าเจี๊ยบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย